สวัสดีค่ะ ที่นี่ ม่อนจ๊อด เป็นอะไรนะพี่สถานที่เหมือน ให้เราถ่ายรูปเหมือน
แสดงรถเก่า
แสดงรถเก่า
สวนดอกไม้
แล้วก็จะมีสวนดอกไม้นะคะ
เดี๋ยวจะดูรถเก่า
เนี่ย
รถ
ก็ดอกไม้ก็เริ่มโรยลา ก็จะมีปลูกใหม่แซมขึ้นมา อันเก่ามันก็จะแบบโรยลาไป คนเหรอ คนก็พอมีไม่มาก ไม่มากมาก ไม่มากเท่าไหร่ พอ พอได้อยู่ คือจะเป็นรถเก่าสวยอยู่นะคะ รถเก่าๆเนี่ย อยู่ในหุบเขาตอนแรกแล้วว่า เอ้าหม่อนจ๊อดเป็นหุบเขา แล้วก็ขึ้นบอลลูนตรงไหนไม่เห็นมีบอลลูนเลยพี่ พี่มีบอลลูนไหม
ไม่มี
อืม เขาบอกว่ามีบอลลูนให้ขึ้นฟรี เนี่ย เนี่ย มีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่ ม่อนจ๊อด ก็คือเป็นของแสดงโบราณ ฮะ
รถโบราณ
รถโบราณ
ทุกคันยังใช้ได้
อืม ลืมลืมใส่แมสเลยอะ น้องไม่ใส่ได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ไปใส่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เข้าใกล้
ใช่ ไม่ต้องไปเข้าใกล้เขาเนาะ นี่นะคะ อยากเห็นเพื่อนได้ดูที่สวยๆ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ก็สวย ต้น ต้นหงอนไก่สไตล์แบบว่า เอ่อ ประ ประเทศนอกเนาะ
อืมไทยยุโรป
สไตล์แบบยุโรป คือ
อเมริกัน
แต่งแบบสไตล์ยุโรปสวยเนี่ย รถ รถ รถ
รถยังไงยังใช้งานได้อยู่
รถเก่าๆ นี่นะคะ เนี่ย
เชฟโรเล็ก
สวย น่านั่ง ควงหนุ่ม <laughs> ควงหนุ่มที่เข็นรถสองล้ออยู่เนี่ย ควงหนุ่ม นี่นะคะ รถสวยๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย เงาวับวับ
หนึ่งเก้าห้าเก้านนทบุรี
อืม อืม
กรุงเทพ นุ่งกอไก่งองู
เอ๊ะทำไมเขาฮิตสีแดงๆ เนี่ย ฮิตสีแดงๆ อันนี้ อันนี้เป็นสีดำ เขาถ่ายรูปอยู่ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรถแปลกเหมือน <laughs> เหมือนทำเหมือนตุ๊กตุ๊ก สมัยไหนไม่รู้อะ เก่ามาก
ท้ายสวยท้ายสวยเนี่ยดูท้าย
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถ รถที่จะให้เราไว้ถ่ายรูปเนี่ย
เนี่ยท้ายจะสวย
เนี่ย อ้าว อ๋อ เนี่ย ท้ายสวยเหมือน เหมือน เหมือนบินเลย นี่ นะคะ สวย หมุนช้าๆ ช้าๆหน่อยจ้า
ทะเบียนโอ้โหได้มาจากสงขลากันนี้
อันนี้ก็ไกลอยู่อ่ะ
สองห้าห้า ทะเบียนสงขลา
อันนี้สวยนะเนี่ยอันนี้สวยนะ ที่ถ่ายรูปเยอะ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 อยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรถเก่านี่ให้ดูข้างใน เวฟนี่ เบาะคนนั่งนั่งได้เยอะอยู่นะ ฮะ เก่าจริงๆเรามาดูที่เก่าจริงๆ
ห้ามเปิดประตูรถ
โน่นอันนู้นก็จะเป็นสำหรับแบบว่ารถลากรถลากที่นอน เอารถยุโรปให้เราดู
ตะวันดูไปดูทางนี้ไหมล่ะ
คะ
ดูทางนี้เนี่ยรถ
นี่
มีโรลส์รอย
นี่โรลส์รอยเหรอ อืม ไม่ค่อยรู้จักครั้งนี้ก็มาติดบ้านตรงนี้สิ ไม่มีทางไปเหรอมีลงเหรออ๋อมีทางลงไป อืม อุ้ยอุ้ยระวังหน่อยนะ เฮ้ย กระดก เฮ้ย เฮ้ย ภูเขาสวย นี่จะย้อนแสงหน่อยนึง อันนี้เราก็จะเข็นให้ชมอ๋อทางนู้นก็ยังมีรถเก่าๆอีก นู่นไงเห็นไหมสีฟ้าๆนะ เอ้ยอย่าอย่าเบรกอย่าเบรกอันนั้นนี่นี่บ้านบ้านทรง สวย ที่นี่เหรอเชียงใหม่หม่อนจ๊อด
ทางขึ้นหมอนแจ่ม
ทางขึ้นหม่อนแจ่ม คืนนี้เราจะพักกันที่หม่อนแจ่ม วิวสวยมากเดี๋ยวคืนนี้เราจะ ถ่ายให้ดูใหม่ นะ เนี่ย เราก็จะแบบ เข็นไปเรื่อยๆวีลแชร์ก็มาได้นะคะค่าเข้าที่นี่คนละหนึ่งร้อยบาท
ได้น้ำเปล่าหนึ่งขวด
ได้น้ำเปล่าหนึ่งขวด
คิดง่ายๆซื้อน้ำหนึ่งขวดเข้าฟรี
คิดง่ายๆซื้อน้ำขวดละร้อยเข้าฟรี นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในมุมสูงๆดอกไม้ก็สวยเหมือนในนั้นเลย เหมือนในแบบว่าเนี่ยเห็นไหม สวยเนาะ เออเขากดถ่ายรูปตรงไหนได้มั้งอะตรงนี้ปะ
ไม่เยอะ
เออใช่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 กดถ่ายรูปได้ด้วยเดี๋ยวจอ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  นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ หันเบาๆค่ะหันเบาๆอุ้ยอันนี้สวยโอ้ยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยอันนี้สวยอะไปยืนให้หน่อยดิ
ล็อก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 
จะถ่ายรูปให้นะคะ สวยสวยสวย อ่ะไปอีกค่ะถอยไปอีกถอยไปอีก <laughs> ทั้งถ่ายทั้งวิดีโอ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวถ่ายให้
ยัง อ้าวโอ้
อย่ายกบังหน้าสิ
ไม่ อุ้ยของกินเพียบเลยข้างล่างอาจจะมีรถของกินเพียบเลย
อ่า
ก็คือเราคงไม่กินหรอกเพราะตอนนี้คืนนี้เราจะไปกินหมูกระทะ
หนึ่งสอง
อ่า
สาม อ่าโอเค
แล้วก็ <laughs> เก็บเก็บเองนะคะ เครื่องใหญ่ก็คือจะไม่สะดวกนิดนึงปลดล็อกปลดล็อกก่อนค่ะ เนี่ย ทิวต้นต้นสนปะเนี่ย
สวย
เหมือนเหมือนเหมือนสนมันจะตายเลย คือ โอ้โหทางก่อนที่จะมาหม่อนหม่อนจอดนี่นะคะ ตอนลงอะลงยาวเลย เดี๋ยวขากลับเนี่ย เราก็ต้องขึ้นยาวเหมือนกัน <laughs> ก็ชันอยู่ทางชัน
พอไปนอนที่หม่อนแจ่ม
ใช่ไหมเพราะเราจะไปนอนหม่อนแจ่มคืนนี้ เนี่ย ถ้าลงมาเราเข็นลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะมี เอ่ออาหารตามรถน่ะ ขายเยอะนะคะ ขายเยอะน่าน่ากินด้วย
ดู ดู
ไม่รู้เพื่อนหายไปไหนแล้ว
ส้มตำลำจัง
ส้มตำลำจัง คือเหมือนส้มตำว่าอร่อยจังฮู้
เฉาก๊วย
อ่า
เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเออเต็งหนึ่งอร่อยนะจ๊ะเต็งหนึ่งอ่ะ
กินปะ
แล้วแต่นายท่านนายท่านเอ้ยระวังนะเพราะว่าน้องไม่ได้จับ เพราะว่าถ้ามันจึกๆแล้วมันจะหน้าขมำอุ้ยตรงนั้นเรือสวยเนาะแต่ทำไมจะได้ถ่ายเรือเนาะ
พี่ครับ พี่ครับ
เอารสอะไรดีครับ ใส่นมไม่ใส่นม
เออ ฮะ
มันมีหลายอย่างพี่
เฉาก๊วยอะไร
ไม่
ไม่เอาเอา
ไม่ใส่นมไม่ใส่นม
เอาเฉาก๊วย
ครับโบราณ
เออโบราณเออเขาเรียกโบราณใช่ไหมเฉาก๊วยโบราณใช่ปะ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทครับพี่
ต้นสน หั่นให้หน่อยสิ
หึ
หั่นให้หน่อยค่อยๆหั่นให้หน่อย หั่นค่อยๆนะ จะได้ให้เพื่อนๆได้ดู อ่านี่ เห็นไหม ต้นสน สวยอยู่นะตรงนู้นมันจะมีป้ายหม่อนจอดหม่อนจอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเอาเอาไหลรถไหลรถไหลเบรกให้หน่อยรถไหลรถไหล รถวีลแชร์ไหลค่ะ นี่ อ่าเรามากิน เฉาก๊วยใช่ไหมเฉาก๊วยเต็งหนึ่งใช่ไหมฮะ มาถึงที่นี่เลยนะเมื่อก่อนเราเมื่อก่อนลูกสาวขายอยู่
ความมีเรือครับ
ถาม รถเยอะนะคนก็เยอะอยู่แต่ว่าไปแยกแยกแยกย้ายไปตรงไหนบ้างก็ไม่รู้อะ อันนี้ เราซื้อกิน นี่ คนหน้าตาคนกิน จะใหญ่เป็นพิเศษ ไปค่ะ ไปต่อ ปลดล็อกด้วยนะคะ ปลดล็อกด้วยนะ ไม่มีมือ ไม่ เอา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 ทำไมเขียน เอา โอ้ย ตายแล้ว ไม่มีที่หิ้วเลย ทำไมไม่ขอเขาล่ะ นู่นรถรับส่ง รถรับส่ง แต่เราไม่ได้ขึ้นรับส่ง เรา เราใช้เดินเนาะ เราจะไปให้ดู ดู ดู ดูเต็นท์อีกนิดนึง ก็จะมี ตรงนู้นจะมีรถเก่า รถเก่าอีกหลายคัน นะคะ รถเก่าเยอะเลยตรงนู้นน่ะ แล้วก็จะมีเต็นท์ที่พัก อันนี้ก็จะเป็นสะพาน สะพานให้ ให้ถ่ายรูป ให้นั่งกิน ระวัง อือ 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 นี่นะคะ ก็จะมีนะให้ถ่ายรูปสวยอยู่ นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นรถเก่า รถเก่ารถใหม่ รถเก่า
รถใหม่รถเก่าคันเดียว
รถเก่าคันเดียว อากาศเย็นสบายที่นี่ไม่ร้อน กลางวันยังแค่ยี่สิบสาม กลางคืนน่าจะลดลงเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งว่ากลางคืนเนี่ย กี่องศา อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ สูงมากเลย เนี่ยสูงมากเลย
อืม
โอ้ สูงมากเลย เหมือนต้น เหมือนปาล์มอ่ะ ปาล์มป่ะ อืม เนี่ย สถานที่ของกินก็จะมีเยอะอยู่ อันนี้เต็นท์ให้ใช่เช่านอนเหรอคะ
เปล่าครับ เอาไว้ขายของครับ
อ๋อ นี่เต็นท์นี่เขาจะเอาไว้สำหรับขายของ ไอเราคิดว่าให้เช่านอน ทำเหมือนที่เช่านอนเลย แต่เขาบอกเขาไว้ขายของ นะคะ อืม นี่คืนนี้เรานอนลักษณะแบบนี้ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ แบบนี้เลย
รอแต่นี้ป่ะคุณน้องรอแต่นี้ไหม
พันห้า ฮะ
รอแต่นี้ไหม
อ๋อ รถคันนี้เหรอ อืม สวยดีนะ นี่
ถ้าคุณน้องรอแต่นี้ไหม
อ๋อ จะไปเอารถมาเหรอ เออ ได้ได้ ไม่ต้องเข็นไปก็ได้จะได้ไม่เหนื่อย เนาะ รถคันนี้ก็สวยนะเนี่ย
อยู่ตรงไหน
ฮะ
ข้างหน้าข้างหลัง
คะ ไม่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 
อยู่ไหน
แอบแอบตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเข็นได้อยู่ งั้นเดี๋ยว ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่องสาวแอนกุ้งจงปัน เราจะพาเที่ยวดูหลายๆที่ ที่สวยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ